ฉันว่าเธอกลับบ้านนอกของเธอไปเถอะนะ อย่าเสียเวลาเลย เพราะที่นี่เขาคงไม่รับเธอหรอก
นี่หนูพูดแรงไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ ถึงเป็นเพื่อนกันก็ไม่ควรพูดแบบนี้นะครับ
คอยดูเถอะ พวกเธอจะตกงาน
น้องดาววีคิดสมาย
ลูกชิ้นทอดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า น้ำจิ้มรสเด็ดลองมาชิมแล้วจะติดใจจ้า ไม้ละ10 บาทเลยจ้าร้อนๆ
สวัสดีค่ะคุณป้า ไม่ทราบว่าที่นี่ใช่บริษัท LKT หรือเปล่าคะ
ใช่จ้าแล้วหนูมาสมัครงานเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ เออที่นี่เขาให้ขายของหน้าบริษัทด้วยเหรอคะ
จ้าป้าขายตั้งแต่บริษัทเปิดใหม่ๆท่านประธานเขาใจดี
หูยดีเลยค่ะ หนูมาสมัครตำแหน่งเลขาที่นี่ ถ้าหนูได้รับคัดเลือกหนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้จ้า
น่ากินจังเลยนะคะเนี่ยงั้นหนูเอาอย่างละไม้แล้วกันค่ะ
อืม เอาได้ได้ได้เดี๋ยวป้าเอาให้ ขอบคุณนะ
ป้าครับ ผมเอาเหมือนเดิมเลยครับ
ได้เลยจ้า
ขอบคุณครับ
อืม
ขอโทษนะครับ ผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณมาสมัครงานที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมาสมัครตำแหน่งอะไรเหรอครับ
ตำแหน่งเลขานะคะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงมาสมัครที่นี่ล่ะครับ
อ๋อ พอที่นี่ดูแลพนักงานดีแล้วก็สวัสดิการดีด้วยค่ะ และอีกอย่างฉันก็อยากทำงานที่บริษัทนี้มานานแล้วค่ะ เห็นเปิดรับฉันก็เลยรีบมา
อืม ครับ
ลมจะแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย หัวฉันฟูหมด นี่ฉันมาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย บริษัทก็ตั้งใหญ่โต ทำไมมีร้านลูกชิ้นมาขายหน้าบริษัทกลิ่นน้ำมันตลบอบอวนไปหมด
เออหนูจะมาทำอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันจะมาทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน ป้ายุ่งอะไรด้วย
ขอโทษจ้า
ยุ่งไม่เข้าเรื่องเลย เฟิร์น
คะ
ใช่เธอจริงๆด้วย
เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอคะ
แหมแค่4-5 ปีทำมาเป็นจำกันไม่ได้ ฉันบีมไง
บีม เธอจริงๆด้วย
แหม ฉันไม่คิดเลยนะว่าเด็กบ้านนอกขี้อายอย่างเธอจะกล้าเข้ามาทำงานในเมืองด้วย
คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนากันบ้างแหละบีม ฉันคงไม่ย่ำอยู่กับที่หรอก
พัฒนา ฉันว่าเธอกลับบ้านนอกของเธอไปเถอะนะอย่าเสียเวลาเลยเพราะที่นี่เขาคงไม่รับเธอหรอก
ทำไมล่ะบีม คนบ้านนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานในเมืองเลยเหรอ
มีสิ แต่ไม่ใช่คนกระจอกแบบเธอ
นี่หนูพูดแรงไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ ถึงเป็นเพื่อนกันก็ไม่ควรพูดแบบนี้นะครับ
แล้วพวกเธอมายุ่งอะไรด้วยเป็นรปภ.ก็อยู่ส่วนรปภ.เป็นแม่ค้าก็อยู่ส่วนแม่ค้าไปสิ
แต่หนูพูดแบบนี้ก็ดูถูกกันเกินไปนะถือว่าไม่ให้เกียรติกันเลย
ป้านี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลย ระวังเถอะจะไม่มีที่ทำมาหากิน
แล้วทำไมป้าเขาจะไม่มีที่ทำมาหากินล่ะครับ ป้าเขาอยู่ที่นี่มาก่อนคุณอีกนะครับ
มาก่อนมาหลังฉันก็ไม่สนหรอกถ้าฉันได้เป็นเลขาท่านประธานที่นี่คอยดูเถอะพวกเธอจะตกงาน
บีม เขาขายของของเขาอยู่ดีๆ เธอจะไปหาเรื่องเขาทำไมล่ะ
เธอก็เหมือนกัน ถ้าเธอจะมาสมัครตำแหน่งเดียวกับฉัน กลับบ้านไปดีกว่า เพราะเรา มันคนละชั้นกัน
ป้าไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างหนูจะมีเพื่อนแบบนี้ด้วย
นั่นน่ะสิครับ
หนูต้องขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะคุณป้า ขอโทษนะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรจ้าหนูรีบขึ้นไปสัมภาษณ์เถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน
ค่ะ คุณป้า
บริษัทตั้งใหญ่โตไม่มีใครมาต้อนรับเลยหรือไง เสียเวลาจริงๆ สวัสดี ฉันก็นึกว่าท่านประธานยังไม่ใส่หัวกลับบ้านนอกอีกเหรอ
ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลย จะรีบกลับได้ยังไงล่ะ
หรือว่าไม่มีค่ารถกลับบ้าน อ่ะเอาไป ถือว่าทำบุญทำทาน
จะให้เขารีบกลับไปทำไมล่ะครับ ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์เขาเลย จะให้เขากลับไปได้ยังไง
รปภ.นี่เธอเล่นบ้าอะไรเนี่ย
อ๋อ สงสัยผมจะลืมแนะนำตัว ผมทาวินนะครับ เป็นรองประธานของบริษัทนี้
รองประธาน
ถ้าคุณเป็นรองประธาน แล้วใครเป็นประธานล่ะคะ
ฉันนี่ไง ประธานบริษัทนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ
ป้าขายลูกชิ้น เป็นไปได้ยังไง
คุณป้า
ที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะฉันต้องการเลขาที่ดีที่สุด เลขาที่ฉันสามารถไว้ใจเขาได้ไม่คิดดูถูกคนอื่น
ก็หนูไม่รู้ว่าเป็นท่านประธานนี่คะ
ถึงผมจะไม่ได้เป็นรองประธาน คุณแม่ไม่ได้เป็นประธานบริษัท คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้กับใครนะครับ
หนูขอโทษค่ะ
ตาต้าเรื่องเลขาของเราแม่ตัดสินใจแล้วนะว่าจะเลือกใคร
ครับคุณแม่ คุณเฟิร์นครับ
คะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับตำแหน่งเลขาอย่างเป็นทางการแล้วครับ
จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะ
ท่านประธานคะแต่เฟิร์นมันทำงานไม่เก่งเท่าบีมนะคะ
นี่เธอยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอออกไปเลยนะบริษัทฉันไม่ต้องการคนอย่างเธอ
ท่านประธานคะ
หรือจะให้ฉันเรียกรปภ.มาลากตัวเธอออกไป
ฉันไปก็ได้
นี่หนูฉันรับหนูเข้าทำงานแล้วนะตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
ค่ะหนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
จะรีบไปไหนกันเหรอคะ งานแต่งสามีเก่าทั้งที ไม่รอคนรักเก่าหน่อยเหรอคะ
ปากเน่าผีเจาะปากมาหรือไงยายคนไม่เจียมตัว
นี่คือของขวัญวันแต่งงานของพวกเธอ
โหยวันนี้ลูกชายแม่หล่อจริงๆ
ขอบคุณครับคุณแม่
ใช่ค่ะ วันนี้พี่ปีเตอร์หล่อมาก สมกับเป็นเจ้าบ่าวของมี่เลย
หนูมี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะลูกแม่ไม่ติดเลยที่หนูเป็นถึงลูกเจ้าของตลาดแต่ปีเตอร์แกนี่โชคดีจริงๆเลยนะที่หลุดพ้นจาก ไม่พูดดีกว่า
ช่างเขาเถอะครับคุณแม่ เรื่องที่แล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะครับ อย่าไปใส่ใจอะไรเขาเลย
ก็ได้
จะรีบไปไหนกันเหรอคะ งานแต่งสามีเก่าทั้งที ไม่รอคนรักเก่าหน่อยเหรอคะ
ลูกหมู
นี่แกมาได้ยังไงยายบ้านนอก
ใช่ ใครเชิญเธอมาไม่ทราบ
ก็เจ้าบ่าวของคุณนะคะที่เชิญฉันมา
จริงเหรอพี่ปีเตอร์
ใช่ พี่เชิญเขามาเองแหละ
หืมหน้าหนา
ใครกันแน่ที่หน้าหนาอยากได้สามีคนอื่นจนตัวสั่น
คุณแม่คะมันว่ามี่
นี่แกมาว่าลูกสะใภ้ฉันทำไมลูกสะใภ้ฉันดีกว่าแกทุกตรง ไม่ว่าจะฐานะทางการงานการเงินทางบ้าน ลูกสะใภ้คนนี้ของฉันดีกว่าแกทุกอย่าง ดีแล้วที่ตาปีเตอร์เลิกกับคนอย่างแกได้
คุณแม่คะอย่าเสียงดังสิคะเดี๋ยวความดันขึ้น จริงๆแล้วหนูไม่ได้อยากได้สามีแบบนี้หรอกค่ะ ถึงตอนนั้นหนูจะไม่รวยแต่ตอนนี้หนูทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว แถมยังเลี้ยงแมงดาได้อีกตัวหนึ่งเลยนะคะคุณแม่ใช่ไหมปีเตอร์
ปากเน่าผีเจาะปากมาหรือไงยายคนไม่เจียมตัว
เอาสิคะถ้าคุณแม่ตบมาหนูสวนกลับนะคะ หนูจะไม่ยอมให้ครอบครัวพวกคุณมากดขี่หนูอีกแล้วจะว่าไป งานแต่งนี้ก็จัดได้หรูหราดีนะคะ ถามหน่อยสิคะเงินใครเหรอคะคุณแม่ เอ๊หรือว่าจะเป็นของ
พอได้แล้วลูกหมู คุณกับผมก็เลิกกันไปนานแล้วจะยึดติดอะไรนักหนา
ปีเตอร์ที่ฉันมาเนี่ยฉันไม่ได้อยากจะได้เธอคืนหรอกนะฉันก็แค่จะมาแสดงความยินดีเห็นเธอสองคนดูเหมาะสมกัน เหมือนกับผีตายโหงกับโรงไม้ยาง เคยได้ยินไหม คนหนึ่งก็มีเมียอยู่แล้วแต่ก็ยังไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น
นี่แก
ส่วนผู้ใหญ่ก็หน้าเงินเห็นชอบกับเขาไปด้วย
ตายตาปีเตอร์แกปล่อยให้มันมาด่าเราฉอดๆได้ยังไง
ลูกหมูผมขอเถอะนะอย่ามาสร้างความวุ่นวายในงานผมเลย
นี่นางบ้านนอกแกออกไปจากงานลูกชายฉันเดี๋ยวนี้เลย
หนูไปแน่ค่ะคุณแม่หนูไม่อยากอยู่หรอกเพราะที่นี่มีแต่พวกผิดศีลธรรมไม่อายฟ้าอายดินเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
ลูกหมูนี่คุณต้องการอะไร
ฉันไม่ต้องการอะไรหรอกค่ะคุณเชิญฉันมางานฉันก็มาให้คุณ อ้อ แล้วก็ฉันมีเรื่องจะบอกคุณด้วย ไอ้เรื่องบ้าน20 ล้านที่คุณเคยขอให้ฉันซื้อ ฉันซื้อได้แล้วนะ
เป็นไปได้ยังไงคนบ้านนอกอย่างแกจะมีเงินซื้อบ้านขนาดนั้น
คุณแม่ ก็หนูเป็นคนที่ก้าวไปข้างหน้ายังไงล่ะคะไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ ไม่ได้ทำตัวเป็นปลิงเกาะคนนั้นทีคนนี้ที
แก
แม่แม่
คุณแม่คะ
ไม่เป็นไรครับแม่ แม่ แม่ใจเย็นก่อนนะแม่
นี่แกมาป่วนงานฉันเหรอฮะ
นี่คือของขวัญวันแต่งงานของพวกเธอ คุณแม่คะเกาะไว้ให้ดีๆนะคะสะใภ้คนนี้คนสินเสมอกันกับคุณแม่หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะคะทุกๆคน
เสียงานจริงๆเลย
เออคุณแม่คะแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายของงานที่คุณแม่ยืมหนูไปก่อนคุณแม่จะให้คืนอยู่ใช่ไหมคะ
คืนสิจ้าลูกแม่จะคืนให้ไวเลย
ใช่ มี่เดี๋ยวพี่คืนทุกบาททุกสตางค์เลยนะมี่ไม่ต้องห่วง
จริงเหรอปีเตอร์ นาฬิกาฉันก็เพิ่งซื้อให้แถมยังให้ฉันออกรถให้อีก
มี่ นี่คุณไม่ไว้ใจผมเหรอ
นั่นสิมี่ แม่ไม่โกงเราหรอก
เออหนูว่าเรื่องแต่งงานเดี๋ยวหนูไปคิดดูอีกทีดีกว่าค่ะหนูว่าหนูยังไม่พร้อมนะคะ
เอ้ยมี่
ลูกมี่
มี่ มี่จะไปไหนอ่ะ
มี่กลับมาก่อนลูกแม่อยากได้หนูเป็นลูกสะใภ้มี่ น้องพีเตอร์ทำยังไงเนี่ย
แม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ๊ย โอ้ยมี่ โอ๊ยจะ